<laughs> <g üler> เราเราเร็วๆช็อตขึ้นนั้นแล้วก็ช็อตลงเลยก็เราค่อยเร่ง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 ปั๊บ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 มันขึ้นไม่ไหวเฮ้ยต <laughs> าพพไปตลอดเลยวะน้องมังต้องเร็วตลอดเลยวะนี่แหละโอเคเราไปได้ละเหไหนยาวหลายยาวยาวยาวไม่ต้องกด